สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับครูจ๋าอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคอร์สนี้ค่ะจะพาทุกท่านไปรู้จักกับการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ ความเจริญก้าวหน้าในหลายหลายด้านก็มีการพัฒนาไปอย่างมากมายค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราจะพูดถึงการพัฒนาของแวดวงการศึกษา ก็มีการปรับเปลี่ยนมาหลายยุคหลายสมัยเช่นกัน แต่ณปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีการปรับการจัดการเรียนรู้ให้มาอยู่ในรูปแบบของฐานสมรรถนะ เพื่อพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้มีสมรรถนะหลักที่สำคัญ ให้ค้นพบและรู้จักตนเอง สามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างเป็นองค์รวมได้ค่ะ หลายๆท่านก็คงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนการจัดการเรียนรู้ให้มาอยู่ในรูปแบบของฐานสมรรถนะล่ะ เปลี่ยนแล้วดีอย่างไร ขอให้ทุกท่านนะคะ ไปศึกษาเอกสารประกอบของบทเรียนนี้ได้เลยค่ะ